อุ้ยน่ะน่ะน่ะ
โอ้โหเห็นเลย <laughs> โอ
โอ้โห เนี่ย
้
โอ้โห นี่ครับ
โห
โอ้โหเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆนานา FC ทุกท่านครับผม มาครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามากู้ลอบกันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปกู้ลอบนั่นก็มากู้ลอบปลาเหยื่อกันก่อน นี่ครับผม <laughs> อยู่ตรงนี้นะครับ ลอบอันนี้นะครับผมใส่อาหารปลาดุกไว้เพื่อที่จะหา ลูกปลาเหยื่อพวกปลาตะกับ ปลาตัวเล็กๆนะครับเอาไปเกี่ยวเบ็ด เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เหยื่อหรือเปล่า ก็วิธีการหาเหยื่อเกี่ยวเบ็ดของผมนะครับ โอ้ อาหารปลาดุกยังอยู่เต็มเลย มาดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้าง มีเหยื่อหรือเปล่า ก็ลอบแบบนี้นะครับถ้ากู้วันต่อวันก็จะได้ ยกครั้งหนึ่งก็ได้ไม่เกินตัวสองตัว อุ้ยมีดิ้นอยู่มีดิ้นอยู่ อุ้ยมีหลายตัวอยู่เกี้ย ว้า นี่ครับผม นี่ ไม่ได้แค่เหยื่อนะครับมีของแถมด้วย นี่ครับ นี่ หาเหยื่อจะได้ของแถมนะครับ นี่ครับผม สองตัวเลยนะครับ มาเราได้เหยื่อกี่ตัว โอ้ย หนึ่งตัว <laughs> เหยื่อเจียวเบ็ดครับ สองตัว สามตัว ก็ถือว่าพอได้นะครับสะสมเอา สี่ตัว ก็วางไว้ต่อครับ ก็ลอบแบบนี้นะครับต้องกู้ทุกวัน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปเลย มาครับดูหลังนี้มั่ง ก็เหยื่อ4ตัวนี่นะครับก็เท่าก็ได้เบ็ดแค่1สายเบ็ดลาวเพราะว่าผมใช้เบ็ดลาวละ3ตา นี่มีป่ะ อุ้ยมีบินอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้มีบิน โอ้โหมีหน้ากระจาย โอ้โห นี่อ่ะโอ้เรามีปลากดอีก2ตัวอีก นี่ครับ โอ้ยหมันสะสมเหยื่อนะครับ แดงครับ โอ้ได้ทั้งเหยื่อเกี่ยวเบ็ดแถมยังได้เหยื่อดักปลาไหลอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังได้เหยื่อคน นี่ โอ้โห เหยื่อเละหมดเลย นี่ครับผม หลอบปลาเหยื่อนะครับ สองหลังได้มาเท่านี้ ไปครับยังมีอยู่อีก เดี๋ยวก็ จะสะสมแล้วก็ถ่ายให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับ มาครับมาดูหลังนี้กันอีก อุ้ยมีตัว
โอ้ฟองด้วย
มีตัวครับมีตัว นี่ <laughs> มาดูกันครับว่าเป็นปลาอะไรใหญ่นะครับ ตัวยังใหญ่เลย อุ้ยน่ะน่ะน่ะ
โอ้โหเห็นเลย <laughs> โอ
โอ้โห นี่อ่ะ
้
โอ้โห นี่ครับ
โหย
โอ้โหเนี่ย โอ้โห โลฟ้า
โอ้
เทตรงนั้นมันจะออกไหมเนี่ย
จับใส่ถุงอ้วนเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยวจับใส่ถุงอ้วนดีกว่า <laughs> โอ้ใหญ่เกินเดี๋ยวถ้าหลุดมาก็แหม่ น้ำตาจะไหลเลยนะ <laughs> เดี๋ยวอ้วนก่อน อ้วนกลมครับตัวนี้ โอ้ย
โอ้โห
เอาเรื่องเอาเรื่อง เทไม่ได้นะครับ ปกติก็จะเทแต่ว่า <laughs> รู้สึกเหมือนไม่ค่อยปลอดภัย ว้าวนี่หรอ เฮ้ยบลักหักเลยนะครับ โอเคครับผมปลอดภัย <laughs> ไปกันต่อเลยครับ
ลุ้นนะ
<laughs> ลุ้นอยู่ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า สุดยอด สุดยอดเลยครับ นี่อาหารที่ผมใช้นะครับก็เป็นอาหารปลาดุก ผมห่อแล้วก็ใส่ไว้ในรอบเลย นี่ครับผม ขนาดนี้เลยนะครับสุดยอด ไปครับ มาครับมาดูหลังนี้กัน พอเมื่อกี้นะครับไอตัวใหญ่ผมเอาไปเก็บไว้ในกระชังแล้วนะครับ มาดูหลังนี้กันบ้างมีเรื่องหรือเปล่า เห็นเลยดำๆ นี่ป่ะ อุ้ยเหมือนจะมี นั่นเห็นไหม ดำปุดเลย มาครับมาดูกันว่าเป็นปลาอะไร โอ้โห <laughs> ไม่อยากดิ้นเลย <laughs> น้ำกระจายสักหน่อยก็ไม่ได้ปลาช่อนครับผม ปลาช่อนกับปลาหมอ ครับ สวยงามครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูหลังสุดท้ายกันเลยว่าจะหมานหรือเปล่า ไป ไปครับ ไปดูรังสุดท้ายกัน ก็ส่วนใหญ่นะครับ ผมก็ขังไว้ในอ่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเอากลับมาบ้านแค่นี้ ไม่รู้จะพอกินหรือเปล่า เหลือรังสุดท้ายไปดูกันนะครับ ว่าจะมีเพิ่มเติมไหม ไปครับ โอ้ยวิ่งโอ้ยปลากระพือเลย <laughs> แต่ไม่ไปทางลอบ มาครับ เมื่อกี้วิ่งออกไปนู่นนะครับ ตัวยังใหญ่เลย ดูว่าจะมีอะไรอยู่ในรอบหรือเปล่า โอ้มากเลย มีไหมอุ้ย เอามี กี่ตัว โอ้ ปลากระสงหนึ่งตัวกับปลาตะกับหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่ายังดีนะครับ ตัวยังใหญ่ๆเลย ตะกับสองตัวแก <laughs> มองไม่เห็น นี่ครับปลาตะกับ ปลาสงเหอะ โอ้โหกระหมอกขอกเลยอ่ะ ดู อ้วนตึบเลย เป็นไง โอ้ ติดมานานละ <laughs> ทิ้งเลย ใช้ไม่ได้เหม็นแล้ว โอเคครับ ก็ สรุปผลงานการกู้ลอบนะครับ ก็ที่ขังไว้ในอ่างก็มีปลาช่อน อยู่แล้วก็ที่นี่ก็มาได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่าวันนี้มันๆพอใช้ได้กับการขึ้นมาหาเหยื่อเกี่ยวเบ็ด ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ <laughs> โอ้โห แจ๋ว